เขาทำงานไม่ถึงหกสิบปุ๊บเขาก็จะกลับ เขาก็จะไปอยู่ด้วยกันเพราะเรามีรถมีอะไรกันไง บ้านเราก็มีเราก็เที่ยวกันได้เพื่อนฝูงเราที่นู่นก็มี แต่ถ้าอยู่ไม่ได้ก็กลับมาที่ เพราะฉะนั้นพี่แดงยังเนี่ยตอนนี้ พี่แดงยังให้คำตอบเขาไม่ได้เพราะผัวพี่แดงก็ยังไม่ได้ซื้อ
พี่สาวฉันตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่เมืองไทยเลยนะ
เห็นไหมใช่ไหม
เขาเรียกขนมอะไรนะขนมไข่หงส์
ไข่หงส์
ไข่หงส์เอาไม่รู้จัก
วันนี้หาเรื่องนี่หว่า ไข่เหี้ยอีกอย่าง อีกอย่างที่เป็นน้ำตาล
มันเป็นน้ำตาลค่ะอันนี้ไข่หงส์ อันนั้นไข่เหี้ยอันนี้ไข่หงส์
โอ้เพิ่งรู้ด้วยเนี่ยว่าไข่เหี้ยก็มี
หรือไม่ก็เนี่ย
มันมีไอ้ที่มันเป็นเคียบ
เนี่ย
ไข่จะเป็นน้ำตาลไง
น้ำตาลพันนั่นแหละ
อันนั้นเขาเรียกไข่เหี้ยนี่ <laughs> โอ้
เออ ฉันก็ว่าแต่อันนี้ดาอ๋ออันนี้มันเป็นขนม
คนละแบบกันเนี่ย
ไข่หงส์ค่ะ
ไข่หงส์ไข่หงส์ไข่หงส์
ไอ้เครื่องน้ำตาลเยอะๆนั่นไข่เหี้ยค่ะ
<laughs> เพิ่งรู้จักไข่เหี้ย <laughs> ได้แต่กินเป็นแต่ไม่รู้จักชื่อ
น้ำแข็งก็มี
ไปเมืองไทยเนาะ
<laughs> เออ
ห้านั่นห้าลูกอะไรนะยี่สิบบาท บ้านเองนะ
ไปดูร้านผักกันปะ อ๋ออันนี้อะไรอันนี้ ซาลาเปา ก๋วยเตี๋ยว
แต่ทำไมมันมันก็ไม่หนาวเท่าไรแต่ว่า
ไม่อยากนี่นมครก
ฮะ
ไม่อยากนมครกนี่
โอ้ยรอคิวจนคนต่างหลัง
ไม่เห็น อ๋อเขาสั่งไว้ใช่ไหม
เขาสั่งไว้นี่จะให้ ที่เขาสั่งไว้นี่
อันนี้อันนี้ผักอย่างเดียว
ถ้าสั่ง
อ๋อ
แป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวหยอดให้อันเนี้ย
อ๋อถ้าสั่งไว้เอาถั่วเอาไหมคือไม่เอา
เอาเนาะคนละกล่อง
ฉันไม่เอา
คนละกล่องเออไปให้กินไอ้ที่เย็นนี่เอาไปอุ่นก็ได้
ฮะ <laughs> อุ่นไมโครเวฟได้แต่ว่าไม่อยาก
อะไรก็ไม่อยากแก่ อ๋อนี่นี่โอลิถือว่า
<laughs> คนกำลังอ้วนโอ้ยซื้อข้าวต้ม
อ๋อจะลดความอ้วนเออฉันก็
เอ อ ขนมเอาสั่งไว้ยังไงถ้าอย่าเอาน่ะแต่ฉันไม่เอาเด้อ
จะให้ฝรั่งแกกินเนี่ย
เนอะ เออ
ฉันไม่กินเท่าไรดอก
เอาไปให้เขาชิม
เออ ขอกระตังแกมากระเสือไอ้แกกิน
เอาก็เดี๋ยวค่อยมาจ่ายตอนมาเอาก็ได้ ว่ากันนะแกก็สั่งไว้เห็นไหมน่ะ
เขาก็สั่งกันว่า
เออ
แล้วแกบอกว่าเดี๋ยวหยอดให้
อ๋อ
เดี๋ยวหยอดให้แป๊บเดียว
เดี๋ยวกลับมาเอาจ้ะ
จ้ะ จอกตัวไหนดูจะไหน ติดเมียกู
เปียกปูน เปียกปูนเนาะ
โอลิซื้อแล้ว
ไม่ไม่เปียกปูน
โอลิซื้อแล้วเธอแกจะซื้อแกก็ซื้อเออเดี๋ยวกลับมาเอาพร้อมนมครกก็ได้
เดี๋ยวฉันก็ซื้อไป เออใช่เดี๋ยว
เออใช่มาดูผักก่อน
สามกล่องยี่
ปิดเร็วมันปิดเร็ว ขายบ่ได้
โลนึงยังไง
โลนึงจ้ะ
ซื้อยังแก
ยัง
แต่ฉันไม่กินเนื้อ หมู จ้ะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนอันนี้ก็คือกันนี่จ้ะสิบห้า
ที่นี่
อันนี้เป็นแบบเขาใส่กรอกเข่าหรือว่าวุ้นเส้น
ไปให้มันดี เออแล้วที่นี่ยางให้ยางให้พูดออก
อ๋อ อร่อยคือกันเนาะแต่ส่วนมากเขาจะกินกันวุ้นเส้นเนาะแบบวุ้นเส้นมันแซ่บ มันออกเปรี้ยวๆอันนี้อะไรไม่รู้
หนังหมูจ้า เจ็ดต่อแปดบาท
ถ้าว่าเดี๋ยวลุงก็มาลุงซื้อมาให้เออ
เออเออเออเข้าใจอยู่
โอ้ส้มตำ
ตอนฉันไปฉันก็ว่าจะไปซื้อมากิน แต่ว่าคนก็บ้านบอกว่ากูเหม็น
ก็นั่นป้าแกขายตัวละสิบบาทนะกินจนน่ะ
นี่นะ
เออตัวสิบบาท
เออ ปลาทับทิมไอ้ปลา
ปลาทับทิม
ตัวละยี่สิบ
เอ้ยยี่สิบ
ตัวละยี่สิบ
ยี่สิบ
มีแค่นั้นแหละเหลือแค่นี้หมดละ
อะไรตัวละสิบค่ะซื้อ
ตัวละยี่สิบ <laughs> แกทอดแล้วแกทอดแล้วเออตัวละยี่สิบ
ตัวละสิบ แมน ละโลหนึ่งอะ เก้ายูโรกว่าแหละตัวโลโลอ่ะ
อืม ขายเลย
พี่เล็กอยู่ มีอยู่จากของเรามี ของเคลาวนั่นแหละ แล้วง้อขายไงมีผลไม้
เนี่ยมะกอก
มีใบโหระพา มี มีผักหวาน เออเอออะไรอีก
เนี่ย
เพิ่งมาถึงตลาดตื่นค่ะเออ โหระพาผักชี อะไรพี่เล็กสี่อย่างสิบอะไรอีก จ้า
โอ้พริก
จากคะน้าเนี่ย
อุ้ยน้อยนะ
ซื้อแล้ว ซื้อไหมเอาเลยเอาเลย
เขาขายยังไง
วัน สิบห้า
ลูกนึงอะ
กิโล
กิโล โอ้ยลูกนึงกับกิโลนึงลูก
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ไม่สองลูกสองลูกกิโลหนึ่ง เมื่อกี้เมื่อกี้ซื้อลูกใหญ่ก็ลูกน้อยกิโลหนึ่งเออ
จ้ากำละห้าเนี่ย
อร่อยซื้อแต่เอาไปแบบว่าเอาไปบ่มไว้
เอาเม็ดมันไปปลูกก่อน เออเอาเม็ดไปปลูก เนี่ยมันคล้ายๆกับโคราชก็มีเขาขายเออเออ
กับปากช่องอะนะ อันนี้แกบอกมาจากไหนนะเพชรบูรณ์เออเพชรบูรณ์นั่นเลย
ใช่ มีแล้วมะขามหวานก็มีนะ
เพชรบูรณ์หรือเลยเชเพชรบูรณ์ โอ้ มาบ้านก่อนแกะกินเม็ดงอกแล้ว
อร่อย เอาคือมาปลูก
<laughs> ใส่ถ้วยไปนะ
นี่
เออ
แต่ลูกนี่ก็สวยเนาะ
เออ
แต่ก็ลูกนี่ขาย
อ่ะสื่อซะ
แล้วก็พอกิโลนึง
แล้วก็เอาผ้าห่อห่อบมไว้
อืมใช่
ให้มันอุ่น
เท่าไรนะโลนึงพอดี
เฮ้อโหลหนึ่งสองลูก
เอาช่วยเรียกว่า
เอาลูกไหนก็สวยนั่นน่ะ นั่นแหละ
อันนี้ก็เร็วกว่า
สวัสดีครับแม่
อืมวันนี้ลูกวันนี้วันนี้วันนี้ครับ